จ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายเอสิพาพี่น้องมาอั่นเฮ็ดอั่นส้มหมูจ้าพี่น้องเฮ็ดส้มหมูกินง่ายๆจ้าเอาไว้ถ้ากินอั่นกับข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง เพราะว่าอั่นยายไปร้านเอเชียยายหาแบบที่เป็นแหนมแบบสำเร็จมันบ่มี อันยายก็เลยสิเอามาคั้นกินเองจ้าพี่น้อง มาเบิ่งจ้าว่ายายใส่หยังแหน่เนาะจ้าเครื่องของยายอาจสิบ่ครบเด้อพี่น้องยายก็สิใส่ตามที่ยายมีเด้อจ้า อันนี้ยายก็สิใส่เป็นอั่นกระเทียมจ้ะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ ของยายบ่มีผงชูรสเด้อพี่น้องยายก็สิใส่เป็นน้ำตาลนิดนึงจ้ะ ใส่น้ำตาลแทนผงชูรส อันนี้ยายก็สิใส่เป็นเกลือจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิบ่ใส่อั่นข้าว ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ธรรมดาเขาเจ้าก็สิใส่เนาะผู้ลางคน แต่ว่ายายสิบ่ใส่จ้ะ จ้ะเสร็จแล้วยายก็สิมา คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง ยายไปอั่น ร้านเอเชีย ยายก็ได้ปลาได้หมูบดนำยายเอาอั่นหมูบดมาครึ่งโลจ้ะ เอามาไว้ถ้าเฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ดส้ม ที่เหลืออีก ยายก็สิเอาไว้ท่า ผัดกะเพราไปจั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง อ่าหลังจากที่ยายคั้นส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะ ยายก็สิปิดฝาไว้เลยจ้ะยายสิบ่ห่อใส่อั่น ใบตองหรือว่าใส่อั่น ถุงพลาสติกเด้อจ้ะยายยายสิคั้นใส่กระปุกไว้เลยจ้ะ ก็สิปิดฝาไว้ให้แน่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะก็ถิ้มไว้ประมาณ ถ้ามื้ออื่นอากาศร้อนก็สิหว่าง มื้อหนึ่งก็กินได้แล้วจ้ะแต่ว่าถ้าเป็นอากาศจั่งมื้อนี้ก็สิสองมื้อพู้นล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะ จ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของยายจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเองเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า